พระป่านแก้วอยู่ชลบุรีใช่ไหมคะตอนนี้ หรืออยู่สระแก้ว
อยู่จันทบุรีจันทบุรีค่ะ
อยู่จันทบุรีนะคะค่ะค่ะเชิญค่ะ
กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกาส่วนที่เคารพ กับคารวะผู้รู้ กับคารวะ พี่น้องผู้ร่วม พี่น้องทุกท่านค่ะ ดิฉันป่านแก้วศรีไกรสิทธิ์ เป็นจิตอาสา ภาคกลาง สวนป่านาบุญ5วันนี้จะมาส่งการบ้านนะคะ รายงานเรื่องกิเลสอยากให้หายป่วยไวๆค่ะอาการป่วยตอนนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่อะค่ะมันก็ยังมีวิงเวียนบ้างบ้านหมุนเหมือนอาการบ้านหมุน <laughs> นั่งก็ยังแบบตัว คอนแคนคอนแคนแต่ใจไม่ทุกข์ตอนนี้ใจไม่ทุกข์แล้วค่ะ ร่างกายมันก็เป็นไป ตามที่มันจะเป็นนะคะเราก็มาดูที่ใจเราไม่ทุกข์ เราก็ดูอาการปรับร้อนปรับเย็น ก็มีกินยาบ้างถ้ามันมีอาการเวียนมากๆของบ้านหมุนอย่างเงี้ยก็ต้องกินยาแก้วิงเวียน ถ้าไม่งั้นมันลุกไปไหนไม่ได้ <laughs> มันต้องนอนนะคะ ถ้าไม่กินยาเลยมันก็ลุกไม่ได้เลยทีนี้ให้กินยาถ้ามันมีอาการเราก็กินยาค่ะมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง เราก็แก้ไขไปตามอาการคือใจเราไม่ทุกข์แล้วค่ะ ก็ยินดีรับ วิบากที่มันทำมาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเรา ไปทำสิ่งใดมา <laughs> ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปทำให้เขาตายมาขนาดไหนเนาะกินเขามาตั้งนาน เขาก็มาทวงคืนบ้าง เราก็ชดใช้ไป ค่ะแล้วก็ ช่วงนี้ก็ไป บำเพ็ญที่สวนเก้า ก็ พี่น้องเขาก็รู้อยู่ค่ะว่า ไม่ค่อยสบายเขาก็ไม่ เรียกว่าไม่เรียกใช้งานอะไรมากก็ทำเท่าที่เราทำไหวอะค่ะ น้องก็เข้าใจ ทำไหวก็ไปกันสองคนกับพ่อบ้านพ่อบ้านก็ได้ไปช่วยเยอะหน่อยเราก็ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้อะค่ะไม่ไป เหมือนกับ ไม่ต้องไปคิดน้อยใจเสียใจว่าเราทำอะไรไม่ได้ทำใจวางใจ ทำเต็มที่ทำเต็มที่แล้วก็สุขเต็มที่ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ป้าเหงียวค่ะพี่เหงียวได้มีโรคเป็นโจทย์ใน ในช่วงนี้นะคะแล้วก็แก้โจทย์นี้ไปแต่ว่ามันเป็นโจทย์ที่เราได้ทำที่ใจนะคะส่วนการดูแลร่างกายเราเรียนรู้มาอยู่แล้วว่าเราก็ดูไปตามเหตุปัจจัยนั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
แต่โจทย์เรื่องใจเนี่ยพี่เหงาไม่ทุกข์ใจแล้วนี่ก็ตรงนี้ก็ถือว่างานสำเร็จแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
งานดูแลสำเร็จแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ทุกชีวิตเกิดมาต้องได้มีโอกาสได้เรียนรู้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะเรียนรู้ต่างกันเนาะ ต่างกันตามโจทย์ที่แต่ละท่านได้รับนะคะ พี่เหงาได้โจทย์ป่วยเรื้อรังเนี่ยตัวนี้นะคะมาเป็นโจทย์ที่ให้เราได้แก้ไข
ค่ะ ค่ะ
ในใจของเรานะ
ค่ะก็ข้ามมาที่การค่ะ
ได้ล้างในใจของเราเป็นโจทย์ที่เราจะต้องสร้างความยินดีให้ได้ตลอดเวลาซึ่งเราก็ภาคเพียรมาตอนนี้ก็ยินดีกับทุกสถานการณ์ได้อยู่นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ ยินดีรับแล้วก็หมดไป
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมด
ค่ะ
<laughs> ก็ไม่ทุกข์แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นใช่ไหมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ค่ะ
โรคอะ
ค่ะ
คำสำคัญที่อาจารย์ให้เรื่องของโรคว่าเรามีแต่เสมอกับชนะนะคะ เรามีแต่เสมอกับชนะดังนั้นอ่ะ
เราตาย เราตายเขาก็ตายไปด้วย <laughs> โลกก็ตาย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะมัน โรคเนี่ยเขาไม่ตามเราไปข้ามภพข้ามชาติได้หรอกนะคะ แต่จิตวิญญาณที่ผาสุกของเราจิตวิญญาณที่ไม่ทุกข์เนี่ยเขาจะอยู่กับเรา เขาจะข้ามภพข้ามชาติไปได้ กิเลสที่เราล้างได้เนี่ยเราก็จะได้จิตวิญญาณที่ไม่มีกิเลสตัวนั้นไงคะ ดังนั้นถ้ามีกิเลสตัวไหนมาเราก็ยินดีที่จะเจอกับเขาแล้วก็ล้างเขา ให้หมดไปเพื่อที่เราจะได้มีจิตวิญญาณที่ไม่มีกิเลสตัวนั้นปน เวลาไปข้ามภพข้ามชาติไปแล้วก็บริสุทธิ์จากกิเลสตัวนั้นที่เราเห็นแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้อาแงวนะคะสู้ๆค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะต่อไปนิดค่ะนิดสุ